สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมอาศรมฤาษีเณรครับ มาเบิ่งก่อนหมู่เลยครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างสามตัว งวดนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ สามตัวสองตัว โอ้ย เขาคักเขาแน่ครับ ก็ใช้สูตรเก่าล่ะครับสำหรับผมช่องผมก็คือ อาศรมฤาษีเณรมีเลขหลายตัวผมก็ใช้วิธีให้กุมารเจ้าสัวเฮงมาคัดเลขให้ครับ ครับไปเบิ่งนำกันเวลาเบิ่งคลิปอาศรมฤาษีเณรแล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปเจ้าสัวเด้อครับ เจ้าสัวเฮงโอ้อากาศเย็นสบายครับมื้อนี้อันดับแรกก็เฮ็ดบุญกับปู่ครับ ปู่ฤาษีก่อน ปู่ฤาษีมหามุนีพรหมเมธครับ
ถ้าก่อนออกก็คือไม่ได้มาเขาบอกว่าถ้าก่อนออกอ่ะหวยจะถูกติดต่อกัน
เออคู่ก็ลองดูครับใช่ใช่
ลุ้นทั้งหลัง แต่ไม่เคยได้มาก่อน
ก็ลองเขาว่าไงนะครับว่าอาจารย์ก็จะทำพิธีที่เสาร์ที่เอ็ดกับอาจารย์เนาะก็ลองดูครับ
เดี๋ยวลองดูเพราะว่ามาทุกครั้งก็มาประมาณนี้แหละแล้วก็ไม่ได้กลับมาก็คือหวยแล้วค่อยมาอีกทีหนึ่ง
ผมก็ต้องการนะแต่ผมจะมาตลอดครับ ครับ
ก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่งไม่ได้มา
ก็ลองนะผมว่าส่วนใหญ่เวียนเป็นคู่
ใช่ก็ว่ามันจะเวียนเป็นคู่เองประมาณก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้
พอเวียนคู่เรียบร้อยมัน ใช่จ้ะ ครับลองดูมาจากไหนครับเนี่ย
สมุทรปราการครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคู่พร้อมกันก็ได้ครับไหว้แล้วถ่ายได้เลยครับอ๋อได้ครับครับได้ครับได้ครับ
ศูนย์สองสามสี่เจ็ด
เชิญพี่ผู้หญิงด้วยนะครับผมถ่ายผมจะถ่ายส่งให้ให้อาจารย์เนมด้วยว่า
ครับ
คนพี่หญิงใกล้นะขอแล้วป่ะอ่าไม่ใกล้โอเคครับ
ได้แล้วค่ะ ขอแล้วค่ะ อ่าไหว้ขอพรปู่แล้วใช่ปะ
เรียบร้อยป่ะ ครับนะครับ ถ่ายครับนะครับผมจะถ่ายดูเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรครับผมถ่าย นะครับ
สองสาม
มาไกลด้วย
มาไกล
ขออนุญาตถ่ายที่ตัวเลขอีกทีนะครับขออนุญาต ครับพี่ผู้หญิงวันนี้เดินทางมาที่ไหนครับเนี่ย
จากสมุทร